เพียงวันเดียวหลังบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.ถูกให้ออกจากราชการคณะพนักงานสอบสวนก็มีความเคลื่อนไหวหอบสำนวนคดีเว็บพนัน BNK Master จำนวน 9 แฟ้มหนากว่า 1,000 หน้าไปส่งให้ปปช.เพื่อดำเนินการไต่สวนชี้มูลความผิดทันทีจะเห็นได้ว่าสิ่งนี้คือสุดยอดปรารถนาของบิ๊กโจ๊กที่ผ่านมาบิ๊กโจ๊กพยายามทำทุกวิถีทางให้ปปช.ทำคดีของตนซึ่งตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วเหตุที่บิ๊กโจ๊กร่ำร้องหาปปช.ก็เพราะมีเจ้าหน้าที่ปปช.หลายคนเลือกข้างเต็มตัวจนต้องถูกดำเนินคดีข้อหาไปช่วยกันแต่งบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จให้บิ๊กโจ๊กหนึ่งในวิชามารที่มีการงัดเอามาใช้คือความขยันขันแข็งของพันตำรวจเอกดุสิตพรหมศิลป์ผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเดินทางมายังสน.เตาปูนเมื่อวันที่ 25 มีนาคมที่ผ่านมาแจ้งความเอาผิดกับพันตำรวจโทคริสปริยเกตตำรวจพ่อบ้านมือดูแลบัญชีม้าของบิ๊กโจ๊กฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา 149 และมาตรา 157 พนักงานสอบสวนเห็นอะไรแบบนี้แล้วก็ต้องตะลึงนี่คือความพยายามขั้นสุดขนาดให้พวกเดียวกันแจ้งจับกันเองเดินเกมเพื่อชงคดีให้ไปอยู่ในมือของปปช.เพราะมันหมายถึงบิ๊กโจ๊กซึ่งโดนคดีพร้อมกับพันตำรวจโทคริสจะได้ไปอยู่ในความอบอุ่นของปปช.ตามพันตำรวจโทคริสไปด้วยที่ตลกก็คือพันตำรวจเอกดุสิตมาแจ้งความสน.เตาปูนด้วยชื่อนำหน้าว่านายดุสิตเป็นชาวบ้านธรรมดาผู้ต้องการดำเนินคดีกับพันตำรวจโทคริสไม่ได้เป็นผู้เสียหายโดยตรงแต่อย่างใดนายดุสิตต้องยอมเสียเวลาและค่าใช้จ่ายเดินทางไกลมาจากจังหวัดสงขลาถึงกทม.เพื่อจะเล่นงานพันตำรวจโทคริสเป็นการเฉพาะแต่นายดุสิตหรือพันตำรวจเอกดุสิตร้องเพลงยินดีไม่มีปัญหาที่ตลกก็คือพันตำรวจโทคริสก็ได้หากลัวการแจ้งจับของนายดุสิตรีบรุดมามอบตัวที่สน.เตาปูนในวันเดียวกันหวังรวบรัดให้จบแบบ one stop service เรื่องนี้จึงเป็นการเล่นปาหี่อย่างชัดเจนกระทำการกันเป็นขบวนการเพื่อส่งคดีของบิ๊กโจ๊กให้ไปอยู่ในมือของปปช.และวันนี้ความต้องการอันนี้ก็เป็นจริงตำรวจยอมส่งสำนวนให้ปปช.ไปพิจารณาอย่างไรก็ตามพันตำรวจโทสราวุธบุตรดีรองผู้กำกับการสอบสวนสน.สายไหมในฐานะพนักงานสอบสวนซึ่งหอบสำนวนมามอบให้ปปช.ก็กล่าวสำทับไว้อย่างน่าคิดว่าสำนวนกว่า 1,000 หน้าที่มอบให้ปปช.นั้นบรรจุพยานหลักฐานชุดเดียวกันกับที่ศาลพิจารณาออกหมายจับบิ๊กโจ๊กนั่นแหละปปช.มีสิทธิ์ที่จะรับจะรวมสำนวนได้ตามอำนาจแต่ถ้าตรงไหนปปช.เห็นว่าอยู่นอกอำนาจของตัวเอง ทางพนักงานสอบสวนก็พร้อมจะจัดการเอง ซึ่งต้องบอกว่าเวลานี้สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้วบิ๊กโจ๊กกลายเป็นคุณโจ๊กประชาชนเต็มขั้นไม่มีอำนาจให้คุณให้โทษกับใครอีกต่อไปประกอบกับการเดินเกมผิดพลาดไม่ยอมรับหมายเรียกของตำรวจจนต้องโดนหมายจับของศาลหมายจับนั้นจึงเป็นตัวนำร่องให้กับการไต่สวนทั้งการไต่สวนโดยคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงชุดที่นายกรัฐมนตรีเซ็นตั้งและก็คงนำร่องให้กับการไต่สวนของปปช.ด้วยต่อให้เป็นองค์กรอิสระก็คงไม่กล้าที่จะเปิดศึกกับศาลหมายจับของศาลถือเป็นเอกสารที่หนักแน่นจึงมีโอกาสไม่น้อยทีเดียวที่ปปช.จะเห็นชอบให้ตำรวจทำคดีนี้ต่อไปดีกว่าจะมาถือเผือกร้อนให้ลวกมือเพราะตอนนี้ทั้งสื่อทั้งชาวบ้านสายตาต่างจับจ้องไปที่ปปช.อย่างไม่น่าไว้วางใจปปช.คงฉลาดพอที่จะดำเนินการให้ถูกต้องไม่ให้องค์กรต้องพังพินาศไปเพราะคนคนเดียว